สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็ เป็นวันที่3นะคะที่อ้อม มา ทำสวนนะคะ วันนี้ก็ เป็นวันพฤหัสนะคะ อ้อมก็ จะลง ปลูกผักนะคะ วันนี้ก็จะใส่ถุงมือ พลาสติกนะคะ ใส่ถุงมือยางนะคะ มันจะได้จับ ได้ กระชับขึ้นนะคะ อ้อมก็ ขนผักมาจากบ้านยังไม่หมดนะคะเพื่อนๆ แต่จะให้แฟนขนมาให้ อีกสองชั่วโมงจะให้แฟนขนมาให้เพราะแฟนยังไม่ตื่นนะคะ ตอนนี้อ้อมก็เลยต้องรีบมาปลูกก่อน เป็นช่วงเช้ามันจะไม่ค่อยร้อนแต่จะว่าไปแล้วก็เริ่มร้อนแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้เช้าไวขึ้นนะคะ แดดก็ออกไวขึ้นค่ะเนี่ยนะคะ เดี๋ยวจะเอาให้ดูนะคะ จะให้เพื่อนๆชม ผักที่อ้อมนี่นะคะ ผักที่อ้อมขนมาไว้ใส่รถมา2รอบ ได้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะให้แฟนเอามาให้ทีหลังอีกนะ เราก็มาปลูกรอ อันนั้นก็จะเป็นข้าวโพดนะคะ ข้าวโพดข้าวเหนียวสีขาวนะคะ แล้วก็จะมีต้นไผ่อยู่ต้นหนึ่งนะคะ จะเอามาลงสวนด้วย ส่วนนี้ก็จะเป็นพริกค่ะ เป็นพริกนะคะ นี่ก็เป็นมะเขือเปราะนะคะ เพื่อนๆได้มาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวตามมาทีหลังอีกหลายอย่างเลยค่ะ ปาเราไปลงมือ ปลูกผักด้วยกันค่ะ เดี๋ยวอ้อมจะเอาต้นไผ่นะคะ ไปลงก่อนเพื่อนเลยนะคะไป เรามาเริ่มปลูกข้าวโพดกันนะคะ เป็นอันดับแรกนะที่อยู่ในถุงเนี่ย เห็นไหมคะ คือเขา น่าจะลงดินตั้งนานแล้ว แต่ไม่มีเวลามาลงนะคะ ก็เลย <laughs> ต้นก็จะประมาณนี้ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราก็ใส่ปุ๋ย แล้วก็ฟื้นตัวนะคะ ไปปลูกข้าวโพดกันค่ะ ค่ะเพื่อนๆตอนนี้ก็ปลูกข้าวโพดเสร็จแล้วนะคะอ้อมก็จะไปปลูกมะเขือต่อนะคะไปปลูกมะเขือด้วยกันค่ะ ต้นมะเขือที่อ้อมเพาะไว้นะคะ วันนี้ก็จะเอาลงหลุม <laughs> จะปลูกเป็นทางการแล้วนะคะ นี่ค่ะ
Stay Logion, and if you buy up, me give you up. Εντάξει.
แน่ แน่ ตอนนี้ก็เป็นเวลา บ่ายโมงกว่าๆแล้วนะคะเพื่อนๆ อ้อมก็ปลูกผักทยอยปลูกผักนะคะ ได้ไป น่าจะครึ่งหนึ่งนะคะ นี่ก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาชมตอนนี้แดดจัดมากเลยค่ะผักก็จะคอตกนิดนึงนะคะเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวตอนเย็นมาอ้อมจะรดน้ำนะคะ เนี่ยค่ะอันนี้ก็จะเป็น ต้นมะเขือพวงค่ะเพื่อนๆต้นมะเขือพวงอ้อมปลูก แปดหลุมนะคะ8ตรงนี้ก็5แล้วก็ ตรงนี้อีก3หลุมนะคะ มะเขือพวงนะคะ ส่วนสำหรับที่เพื่อนๆเห็นที่เป็นกองเป็นฟางอยู่ใน แปลงผักเนี่ยนะคะอ้อมจะปลูกพริกค่ะ อ้อมก็เลยเอาฟาง มาปูพื้นไว้ก่อนนะคะเพราะ ว่าพริกอ้อมเพาะแบบนี้นะคะ อ้อมจะเพาะพริกแบบนี้นะคะ ไม่ได้เพาะใส่ถุงเป็นถุงๆนะคะเวลาเราแยกออกมาเนี่ย กลัวว่ารากเขาจะร้อนเกินนะคะก็เลยต้อง มาคลุมพื้นดินไว้ก่อนเนาะด้วยฟางค่ะ นี่ก็ <laughs> แดดจัดมากเลยค่ะเพื่อนๆคอตกไปตามๆกันนะคะนี่ก็เป็น ฟักทองนะคะเพื่อนๆ ฟักทองอ้อมก็จะปลูก ไว้รอบข้างเนี่ยค่ะ รอบข้างๆเนี่ยฟักทองหมดเลยนะคะรอบๆไปทางนู้นนะคะ นี่ก็จะเป็นข้าวโพดนะคะเพื่อนๆดูสิคะมันแดดจัดมากเลยค่ะช่วงบ่ายเนี่ย ข้าวโพดก็ ใบลีบหมดแล้วนะคะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ตายนะคะเนี่ย เดี๋ยวก็ฟื้นนะคะโดนน้ำตอนเย็นมาอากาศเย็นๆก็ฟื้นค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะเพื่อนๆก็จะเป็น ต้นมะเขือนะคะ เป็นแปลงมะเขือเปราะนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ เป็นมะเขือเปราะหมดเลยนะคะไอ้ด้านข้างๆเนี่ยก็คือฟักทองเหมือนเดิมนะคะคอตกแสบๆแล้ว <laughs> คอตกแล้วพี่น้อง <laughs> มันร้อนมากนะคะอ้อมก็วิ่งเข้าวิ่งออก เข้าร่มออกร่มนะคะ เนี่ยค่ะก็จะมีอีกหลายแปลงที่อ้อมยังไม่ได้ปลูกอะไรนะคะเพื่อนๆ ก็จะทยอยปลูกนะคะนี่ก็เป็น ผักที่อ้อมเพาะเอาไว้นะคะนี่ก็เป็นพริกนะคะเพื่อนๆพริกก็จะปลูกเยอะมากเลยค่ะ ก็จะเป็นมะระนะคะ ก็จะเป็นถั่วฝักยาวนะคะ ที่เห็นเขาไม่ค่อยงามแบบนี้เพราะว่าแมวนะคะ แมวเขาเข้าไปเล่นในนี้ค่ะ เขาเข้าไปหยอกกันเล่น ในกระถางผักอ้อมนะคะก็เลยมีสภาพเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงกว่าแล้วนะคะเพื่อนๆอ้อมหิวข้าวแล้วค่ะแล้วก็ร้อนมากเลยอ้อมจะกลับ ไปบ้านไปกินข้าวอาบน้ำก่อนนะคะตอนเย็นๆจะมาปลูกพริกต่อนะคะ เดี๋ยวเจอกันตอนเย็นค่ะ
เพื่อนๆ
ตอนนี้อ้อมก็ ปลูก ข้าวโพดนะคะข้าวโพดแล้วก็พริก มะเขือเปราะ แล้วก็ ฟักทอง มะเขือพวงนะคะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแต่ยังมีอีกหลายอย่างที่อ้อมยังไม่ได้ปลูกนะคะเพื่อนๆเราไปชม ผักที่อ้อมปลูกกันค่ะ ตรงนี้จะเป็นมะเขือนะคะเพื่อนๆ ที่เป็นหลุมๆนี่ก็คือต้นฟักทองนะคะแดดแรงไปหน่อยนะคะ ที่อ้อมมาปลูกเนี่ย ก็เลยจะเหี่ยวๆนะคะเดี๋ยวไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวก็ฟื้นตัวนะคะก็ฟักทองก็จะยาวไปถึงโน่นนะคะ
ส่วนตรงเลยนะคะ
ยาวรอบนี้ก็จะเป็นข้าวโพดค่ะเพื่อนๆข้าวโพดข้าวเหนียวนะคะข้าวโพดข้าวเหนียวของเมืองไทยเรานะคะที่เป็นฝักสีขาวๆนะคะ แดดร้อนมากค่ะช่วงนี้ใบเขาก็เลยหุบอยู่นะก็เป็นพริกนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะพริกของไทยเราเลยนะคะเนี่ย
จากนั้นค่ะ
ที่มีฟางคลุมอยู่ คือพริกหมดเลยค่ะ อ้อมจะเน้นปลูกพริก นะคะเน้นปลูกพริกเยอะกว่าทุกอย่างนะคะเพื่อนๆรองจากพริกก็คือมะเขือเปราะนะคะที่อ้อมจะปลูกเยอะนะคะ เพราะว่า มีความต้องการเยอะนะคะเพื่อนๆที่อาศัยอยู่ในกรีซนะคะก็ มาช่วยอุดหนุนด้วยนะคะอ้อมก็เลย ต้องปลูก พริก นะคะ เยอะมากที่สุดนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะส่วนในหลุมตรงนี้ก็คือมะเขือพวงค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ มะเขือพวงนะคะ ทุกอย่างที่เอามาลงในสวนนี้คืออ้อมจะเพาะไว้ที่บ้านก่อนนะคะ เพาะเอาไว้ที่บ้านแล้วค่อยเอามาลงที่สวนค่ะภาพรวมๆตอนนี้สวนของอ้อมนะคะ ที่ยังปลูกไม่หมดทุกสิ่งทุกอย่างนะคะก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวก็จะทยอยลงมาเรื่อยๆค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้อ้อมก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็รับชมคลิปนะคะ ขอบคุณมากมายเลยนะคะ เดี๋ยว วันหน้าวันต่อๆไปอ้อมจะพาเพื่อนๆมาทำอะไรต่อ ติดตามชมคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ